ชาวบ้านล่ำลือกันถึงทอง หมาข้างถนนสีดำตัวหนึ่ง ที่มักปรากฏตัวกระทันหันริมถนนก่อนจะเกิดเหตุร้ายเสมอ ไม่มีใครเข้าใจทำไมทองถึงชอบเห่าและวิ่งตัดหน้ารถ แต่ลลินเด็กหญิงตัวน้อยสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ เวลาทองกระวนกระวาย ตาของมันจะเปล่งประกายสีฟ้าอ่อน วันหนึ่ง ขณะลลินเดินกลับบ้าน ทองก็วิ่งมาหาเธอ ส่งเสียงร้องหงิงหงิง แล้วจู่ๆก็กระโดดขวางหน้ารถกระบะคันหนึ่ง ที่กำลังจะเลี้ยวออกจากซอยด้วยความเร็วสูง มันเห่าไม่หยุด ตาทอประกายแรงขึ้นเรื่อยๆ คนขับเบรกรถแทบไม่ทัน ทุกคนตกใจ แต่ลลินสังเกตเห็นว่าบนถนนข้างหน้ามีรถจักรยานยนต์จอดเสียอยู่พอดี หากรถกระบะเลี้ยวไปอีกนิดต้องชนกันแน่ เธอจ้องมองทองที่ยืนนิ่ง สายตามันบอกอะไรบางอย่าง ทองไม่ได้แค่บังเอิญ แต่คือผู้พิทักษ์ที่มองเห็นอนาคต ตั้งแต่วันนั้นลลินดูแลทองอย่างดี และคนในหมู่บ้านเริ่มสังเกต ดวงตาของทองคือสัญญาณเตือนภัยที่พวกเขาไม่เคยรู้ หมาจรจัดตัวนี้ไม่ได้ไร้ค่า แต่มันคือฮีโร่ผู้เงียบงันที่ปกป้องทุกคนจากภัยอันตราย